สวัสดีครับผมพีโตโต้คาร์นะครับวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์นะครับลูกค้าที่มาซื้อรถกับเรานะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับในวันนี้นะครับผมที่ลูกค้าได้รับบริการจากเราไปนะครับผมเดี๋ยวมารู้จักกับพี่เขากันเลยครับสวัสดีครับ
อันนี้ค่ะ
ผมพี่นะครับไม่แน่ใจว่าอันนี้พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเปลวค่ะ
พี่เปลนะครับผมใช่ไหมครับวันนี้มาซื้อรถกับเซลล์คนไหนเอ่ย
เซลเอะค่ะ
เซลล์เอะของเรานะครับผมมาซื้อเป็นรถรุ่นอะไรครับ
โตโยต้ารีโวค่ะ
อ๋อเป็นกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะครับผม
ใช่
ผมแว่วๆมานะครับว่าพี่เปลเนี่ยเดินทางมาจากฉะเชิงเทราเลย
ใช่ค่ะ
เดินทางมาเพื่อมาซื้อรถกับเราเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเดินทางมาหลายกิโลมากนะครับผมเพื่อมาซื้อรถกับโตออโต้คาร์ซึ่งห่างกันพอสมควรนะครับผมแล้วทำไมอะครับทำไมถึงเลือกโตออโต้คาร์ครับ
เห็นรีวิวมาดีค่ะก็เลยเลือกมาใช่
อืม อ๋อก็คือได้เห็นทางสื่อออนไลน์มาบ้างแล้วด้วยใช่ไหมครับก็ศึกษามาพอสมควรแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วรู้จักกับโตออโต้คาร์ได้ยังไงครับเนี่ย
พอดีว่าเลื่อนดูในเฟซค่ะมันเด้งขึ้นมาก็เข้ามาดู
ในเฟซ อืม
แล้วก็รู้สึกสนใจก็เลยมา
ก็เลยเดินทางตรงมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากเลยนะครับผมแล้วทำไมอะครับ รถราคาหลายแสนมากเลยนะครับทำไมถึงมาครั้งแรกแล้วตัดสินใจซื้อภายในครั้งเดียวเลยครับผม
ก็ เซลล์คุยง่ายค่ะค่ะแล้วก็แบบบริการดีก็เลยเลือกที่จะซื้อเลย
อืม อืมก็คือสรุปง่ายๆคือบริการดีประทับใจใช่ไหมครับเห็นตัวรถแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
พอใจในสินค้าของเรา
พอใจค่ะ
พอใจมาก <laughs> โอเคครับผมก็เซลล์บริการดีนะครับผมแล้วก็พอใจในตัวรถนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจมีความมั่นใจในการที่ดูรีวิวมาบ้างแล้วด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
เอางี้ครับถ้าผมอยากได้พี่เปลนะครับผมมาซื้อคันที่2คันที่3ครับผมอยากให้พี่เปลแนะนำนิดหนึ่งครับว่าโตโต้คาร์ต้องปรับปรุงในส่วนไหนบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่มีอะไรให้ปรับเลยเหรอครับโอ้โฮต้องเอางี้สรุปเป็นว่าพี่เปลก็บอกว่าให้เรารักษามาตรฐานการบริการแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็โอเคครับผมมาถึงแบบสอบถามขั้นสุดท้ายแล้วผมนะครับผมอยากสอบถามนะครับว่าเซลล์เอ๊ะเนี่ยจะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือพูดอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเซลล์เอ๊ะเนี่ยบริการพี่เปลดีหรือเปล่านะครับโดยการที่ผมจะนับ1 2 3นะครับถ้าเซลล์เอ๊ะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจผมรบกวนพี่เปลกดไลค์แล้วพูดว่าเซลล์เอ๊ะสุดยอด แต่ถ้าไม่นะครับผมก็รบกวนพี่เปลนั่งเฉยๆได้เลยนะครับผมตรงนี้เราจะนำข้อมูลมาปรับปรุงนะครับในการบริการของเราให้ดีขึ้นในอนาคตนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับว่าเซลล์เอนะครับจะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่านะครับ1
เซลเอสุดยอด
2 โอ้โหไม่ต้อง3เลยนะครับขอบคุณแทนเซลล์เอนะครับผมก็ผมเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์ขอขอบคุณพี่เปลนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่เข้าครอบครัวของโตโต้คาร์นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ